สวัสดีครับ ท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครู บุคลากรทางการศึกษา คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองตลอดจน คุณผู้ที่มีความสนใจทุกท่านครับ ก็พบกันเป็นประจำสัปดาห์นะครับ ตอนนี้พี่น้ำใสได้สร้าง คอนเทนต์ใหม่เป็นคอนเทนต์ประจำสัปดาห์ขึ้นมาของการประชาสัมพันธ์ งานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานราธิวาสเขต2ครับ ก็ <coughs> ยังอยู่ในช่วงของการออกเยี่ยมติดตาม นะครับ ถือว่าเป็นอยู่ในช่วงเปิดภาคเรียนใหม่ ก็อยู่ในการออกเยี่ยมติดตามการทำงานเป็นการให้กำลังใจกับ ท่านผู้บริหารพี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาณโรงเรียน นะครับ เราก็ได้ส่งทีมงานไปอย่างที่เล่าให้ฟังครับ ก็จะย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าทีมงานที่ไปในรอบนี้เนี่ยซึ่งมี บุคลากรหลักก็คือเป็นทีมงานสายเทศ จะไปดูเรื่องการจัดการเรียนการสอนการเตรียมหลักสูตรการเตรียมสื่อ แล้วก็การจัดกิจกรรมนะครับ มีทีมน้องๆของกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา ไปดูเรื่องการเตรียมเรื่องความปลอดภัยในโรงเรียนการดูแลเรื่องการแพร่ระบาดของโควิด -19 ตลอดจนการให้บริการกับลูกๆนักเรียนในช่วงเปิดภาคเรียน แล้วก็มีทีมงานของพี่ๆจิตนิเทศจิตอาสา ซึ่งเป็นพี่ๆที่อาวุโส มีประสบการณ์ผ่านการทำงานมาตลอดชีวิต แล้วก็ยังมีไฟอยู่ยังมีจิตอาสาอยู่ ก็ลงไปช่วยแนะนำ ลงไปเพิ่มเติมในบางส่วนให้เป็นประสบการณ์ให้กับพวกเรา จากการที่ทีมนิเทศได้ลงไปในโรงเรียนขณะนี้ก็ไปได้เยอะนะครับ แล้วก็ทำงานเข้มแข็งมากนะไปเช้า กลับเย็นทุกชุดเลยครับทุกชุดนะครับผมก็ให้กำลังใจทุกชุดอยู่ แล้วก็เฝ้าติดตามการทำงานอยู่ ผลจากการที่ลงไปนะครับ การตอบรับดีมาก เอาเป็นว่าดีนะดีมาก เอาเป็นว่าหลายโรงเกือบทุกโรงดีกว่า เกือบทุกโรง มีความพึงพอใจ ในการเยี่ยมเยียนในครั้งนี้มาก บางคนส่งข้อความมาให้ผม แล้วก็ส่งสัญญาณมาในสื่อสารต่างๆ บอกว่าขอบคุณท่านผอ.ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้ ทำให้โรงเรียนคุณครูตื่นตัว กระฉับกระเฉงในการทำงาน มีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น เขาบอกเป็นกิจกรรมที่ดีและอบอุ่นครับ เพราะไปนี่ไม่เฉพาะว่าคนสองคนไป แต่เรามีทีมงาน มีท่านประธานศูนย์เครือข่ายอะไรไปด้วย ไปกันเป็นทีมไปกันเป็นคณะโรงเรียนรู้สึกอบอุ่นนะครับ การต้อนรับการให้บริการก็ยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเอง เพราะผมบอกกับทีมงานบอกว่า ให้ไปแบบกัลยาณมิตร ไปแนะนำไปสอบถามไปเพิ่มเติม อะไรที่ไม่มีก็บอกว่าน่าจะทำน่าจะมี นะครับ น่าจะพัฒนาอย่างไร แล้วก็มีทีมงานครบ ซึ่ง ทางผู้นิเทศเองก็ออกมารายงานผมว่าไปพบโรงเรียนได้เตรียมการทุกอย่างเป็นอย่างดี พึงพอใจมาก เตรียมทุกอย่างพร้อม แล้วครูก็เริ่มทำงาน เริ่มมีความสนุก เริ่มจัดการเรียนการสอน อะไรกันเรียบร้อย นะครับ ต้องขอบคุณท่านผู้บริหารโรงเรียน ขอบคุณคุณครูบุคลากรทางการศึกษาที่ให้การต้อนรับคณะทีมงานนิเทศของผมเป็นอย่างดี แล้วก็ฝากขอบคุณทีมงานนิเทศทุกท่านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ยังลงพื้นที่กันอยู่ นะครับ ยังไม่ย่อท้อก็ลงไปพื้นที่ลงไปให้เยี่ยมเยียน ทุกฝ่ายทำงานแข่งขันมาก ประสานงานกันดีมาก ทั้งผู้รับและผู้ไปเยี่ยม นะครับ ก็ชื่นชม ทีนี้มาย้อนถามคุณครูครับ เหนื่อยไหมครับ คุณครูเหนื่อยไหมฮะ ผมเห็นใจนะ ผมรู้ว่าคุณครูเหนื่อย ผมเองลงไปเนี่ย ไปเห็นการทำงานของคุณครู เหนื่อยนะครับ แต่ผมว่าท่านเหนื่อยน้อยกว่าตอนที่สอนออนไลน์ สอน on hand เพราะตอนนั้นเราทุ่มเททุกอย่าง เพื่อให้เด็กได้เรียน ทุ่มเททุกอย่างเพื่อให้การศึกษามาเดินหน้า แต่เราไม่รู้ผลลัพธ์เลยว่าณวันนั้นที่เราทุ่มเทลงไปเราให้เด็กไป เกิดอะไรขึ้นบ้าง เด็กได้รับความรู้มากน้อยแค่ไหน เด็กเกิดการเรียนรู้ไหมเราไม่มีเราโอกาสที่จะรับรู้น้อยมาก มันรู้สึกเหมือนกับเราเหนื่อยเปล่าแต่วันนี้ผมเห็นท่านทุ่มเททำงานท่านเตรียมสื่อท่านเตรียมเด็กท่านเล่นกับเด็กท่านมีเกมผมไปพบหลายโรงเรียนนะครับสนุกสนานมากไปแอบดูคุณครูไปแอบชื่นชมอยู่แล้วก็ไปพบนักเรียน ท่านเริ่มมีอะไรดีๆเข้ามา เริ่มมีเกมสนุกเริ่มมีใช้สื่อเริ่มอะไรเข้ามา ผมรู้ว่าท่านเหนื่อยนะ ก็ให้กำลังใจนะครับ ทีนี้ถามมาอย่างคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองเป็นไงครับเปิดเรียนมา2 สัปดาห์แล้วเนี่ย วางใจโรงเรียนแล้วยัง มั่นใจโรงเรียนที่ท่านส่งบุตรหลานไปเรียนแล้วยังว่า โรงเรียนที่ลูกหลานท่านไปจะดูแลบุตรหลานของท่านให้ได้รับความปลอดภัยในโรงเรียน และได้รับการเรียนรู้ที่ควรจะได้ที่ควรจะเป็น ได้หรือยังครับ แต่ช่วงนี้นะครับคุณพ่อคุณแม่ครับฝากว่าถ้าลูกๆกลับมาแล้วยังไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมาไม่มีการบ้านไม่มีอะไรเนี่ยอย่าเพิ่งไป เข้มงวดกันมากนักนะครับเพราะช่วงนี้ผมให้นโยบายกับคุณครูไว้ว่า อยากให้คุณครูเขาได้อยู่กับนักเรียนได้ให้ประสบการณ์กับนักเรียนได้สร้างความคุ้นเคยกับนักเรียนให้เด็กได้เล่นให้เด็กได้ทำกิจกรรมอย่างอื่นไว้ก่อนเพื่อไม่ให้เกิดความเคร่งเครียดในโรงเรียนสร้างความคุ้นเคยของเด็กให้กลับมาก่อนเพราะว่านักเรียนหายไปช่วงหนึ่งไม่ได้เรียนเลยก็ให้นักเรียนเขาสัมผัสกับโรงเรียนสัมผัสกับเพื่อนได้สร้างความคุ้นเคยกับเพื่อนได้รู้จักปรับตัวเอง เพราะว่าในช่วงการเรียนออนไลน์เมื่อปีที่แล้วผมไปถามนักเรียนทุกคนทุกโรง ผมไปลงเข้าห้องถามป.6 ถามป.5 ถามป.4 ว่า ช่วงเวลานี้นักเรียนทำอะไรทุกคนตอบเลยครับว่าช่วงเวลานี้เพิ่งตื่นบ้าง เพิ่งทานข้าวบ้าง เล่นโทรศัพท์มือถือบ้างหรือออกไปขี่จักรยานบ้าง น้อยน้อยนักที่จะได้เรียนแล้วตื่นตอนไหนตื่นแล้วแต่ครับเพราะไม่ต้องรีบร้อนไปโรงเรียนตื่นแล้วแต่ตอนไหนคือคุณแม่ปลุกตอนไหนก็ตื่นตอนนั้นนะครับ บางทีคุณแม่มาปลุกตอนที่ประกรีดยางเสร็จแล้ว แต่ตอนนี้เด็กๆต้องปรับตัว ต้องตื่นเร็วขึ้น6 โมงเช้าอย่างน้อยอย่างช้าก็ต้องตื่นมา6 โมงเช้าจัดการกับตัวเองดูแลตัวเองอาบน้ำแต่งตัว ทานข้าวแล้วก็มาโรงเรียน เด็กต้องปรับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องปรับนะครับ จากการเมื่อก่อนที่เอ้ย เดี๋ยวสายๆค่อยหาอะไรให้เด็กทาน แต่ตอนนี้เช้าเด็กต้องได้ทานก่อนมาโรงเรียนนะครับ เพราะผมไปเจอแล้วว่าเด็กทานอาหารไม่ทัน ถามว่าที่อาหารไม่ทันโรงเรียนมีอาหารมีแต่เด็กตื่นไม่ทันต้องรีบมาโรงเรียน แล้วก็ผู้ปกครองก็เตรียมไม่ทัน อันนี้ต้องปรับนะครับคุณครูกำลังปรับ เด็กกำลังปรับคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องปรับ ทุกอย่างขณะนี้มันเป็นสัญญาณอะไรบางอย่างที่ผมแอบหวังลึกๆเอาไว้ ทุกอย่างเริ่มต้นดีมาก ทุกอย่างเริ่มต้นดีมาก เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าการปรับตัวของเด็กจะเร็วขึ้น จะเร็วขึ้นครับ ท่านเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานท่านดร.อภรณ์ พินิจสาบอกว่าน่าจะใช้เวลาสัก2 เดือนในการให้เด็กปรับตัว แต่ผมเชื่อว่าถ้า2 เดือนเด็กปรับตัวเนี่ยเด็กคงไปไกลแล้วครับก็คือปรับตัวได้เร็วขึ้นแล้วก็มีความคล่องตัวมากขึ้นมีพื้นฐานที่ดีขึ้นนะครับ ถ้าเริ่มต้นอย่างนี้ได้ผมเชื่อว่าคุณภาพการศึกษากลับมาแน่นอน ถ้าคุณครูยังสนุกกับการจัดการเรียนการสอนที่ใช้แบบ Active Learning ใช้สื่อการเรียนการสอนมีการเตรียมตัวมีการดูแลอย่างนี้ครับ ผมเชื่อว่าคุณภาพการศึกษากลับมาแน่นอน ถ้าคุณพ่อคุณแม่มีความกระตือรือร้นในโอกาสข้างหน้าที่อยากจะเห็นลูกอ่านหนังสืออยากจะเห็นลูกเขียนหนังสืออยากจะเห็นลูกมีการบ้าน อย่างนี้ เราเกิดผลสัมฤทธิ์ในทางการเรียนขึ้นมาแน่นอน เพราะตรงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมาจากที่ผมไปสัมผัสตัวเองจากที่ผมได้รับฟังจากทีมงานนิเทศ ตรงกันว่าเราเริ่มต้นได้ดีมาก การเริ่มต้นที่ดีนำไปสู่ความสำเร็จครับผมมีความเชื่ออย่างนั้นเพียงแต่ว่าคุณครูครับอย่าเพิ่งแผ่วนะ อย่าแผ่วซะก่อนนะ ผมรู้ว่าท่านเหนื่อยครับให้กำลังใจทุกคนให้กำลังใจทุกฝ่ายเห็นท่านทำงานแล้วผมโอ้โหคุณครูเขาเหนื่อยขนาดนี้เลยเหรอจากที่ผมบอกเหนื่อยก็เหนื่อยน้อยกว่าสมัยที่เราสอนออนไลน์ อย่างน้อยก็มีความสุขที่เห็นผลงานของเด็กมันเกิดขึ้นเห็นลายมือของเด็กเห็นการเขียนของเด็กเด็กอ่านให้ฟังกับหูของตัวเอง ท่านมีความสุขคุณพ่อคุณแม่ก็เช่นเดียวกันพอเด็กเขียนได้เด็กอ่านได้ท่านก็มีความสุข ถ้าเราไม่แผ่วคุณครูไม่แผ่วท่านผู้บริหารโรงเรียนไม่แผ่ว เชื่อว่าคุณภาพการศึกษาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของเรากลับมาแน่ปีนี้แล้วเราจะมีความภาคภูมิใจร่วมกันกับผลที่เราทำกับผลที่เราลงมือทำนะครับท่านผู้บริหารที่มีความตั้งใจในการทำงานรอบนี้พอไปโรงเรียนเนี่ยท่านผู้บริหารก็อยากอวดอยากโชว์ในสิ่งที่ท่านคิดสิ่งที่ท่านทำคุณครูก็เช่นเดียวกันพร้อมที่จะให้เราตรวจพร้อมที่จะให้เราเยี่ยมพร้อมที่จะให้เราดูเพราะท่านทำอะไรเอาไว้เยอะ นั่นคือสัญญาณที่ดีครับผมบอกว่าโอกาสข้างหน้าโอกาสของเรากลับมาแล้ว โอกาสของเรากลับมาแล้วแต่ สิ่งที่ลืมไม่ได้ครับคือการดูแลสุขภาพนะครับเรื่องของ6มาตรการหลัก6มาตรการรอง7มาตรการเข้มข้นยังเหมือนเดิมนะครับบางโรงเรียนผมไปขณะนี้ ยังมีบางห้องบางชั้น อาจจะเผลอเลอไปบ้างไม่เป็นไรแต่ หลังๆเนี้ยอยากให้ท่านได้เข้มงวดเช่นเรื่องการล้างมือการดูแลความสะอาดของเด็กหน้ากากอนามัยครับ หน้ากากอนามัยตอนนี้ เราต้องใส่กันก่อนเพราะว่ายังไม่เป็นโรคประจำถิ่นอย่างเป็นทางการ เมื่อไหร่ที่เป็นโรคประจำถิ่นเขาจะไม่บังคับให้ใส่หน้ากาก อนามัยนะหน้ากากอนามัยเขาไม่บังคับแต่ก็มีบังคับบ้างเช่นการไปรวมกลุ่มกัน ไปประชุมพร้อมกันไปในที่ชุมชนยังต้องใส่อยู่แต่ถ้าทั่วไปเนี่ยจะไม่บังคับการใส่หน้ากากอนามัย แต่ว่าย้ำว่าหน้ากากอนามัยคือการป้องกัน ที่ดีที่สุดตัวหนึ่งนะครับ เพราะผมอยากให้ลูกๆนักเรียนเนี่ยได้สวมหน้ากากอนามัยให้เป็นกิจให้เป็นจนเป็นนิสัยครับจนเป็นวิถีชีวิตของเขาอะ ใส่แล้วเขาเหนื่อยครับผมเข้าใจเราก็ต้องมีเวลาให้เด็กได้พักบ้างผ่อนบ้างแต่ถ้าเขาอยู่ร่วมกันเรียนด้วยกันในห้องเนี่ยอยากให้คุณครูดูแลเรื่องหน้ากากอนามัยการไปทำธุระเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้เขามีการล้างมืออยู่บ่อยๆดูแลตัวเอง นะครับเรื่องภาชนะทานอาหารเรื่องการดูแลเรื่องน้ำดื่มโรงเรียนก็ได้บริหารจัดการเพื่อให้เกิดการป้องกันการแพร่ระบาดการดูแลเรื่องสุขภาพอนามัยที่ดี ถ้าเราทำเรื่องนี้ ไม่ขาดตกบกพร่องและยังมั่นคงอยู่ยังมั่นใจอยู่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะทำให้สามารถทำให้มันเป็นวิถีชีวิต เป็น New Normal ได้จริงๆเนี่ย ผมว่าหลายสิ่งหลายอย่างจะกลับมา เขาบอกว่า หลังฝนตก ท้องฟ้าจะสดใสเสมอ ผมเชื่ออย่างนั้น แล้วก็หวังเป็นอย่างนั้นด้วยแล้วหวังเห็นภาพท้องฟ้าที่สดใสร่วมกันในวันนั้น ครับก็ฝากเป็นประเด็นแง่คิดนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้บริหาร พี่น้องเพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่เข้มข้นและเข้มแข็งอยู่ขณะนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะครับ และให้กำลังใจกับลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าครับวันนี้ ลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ